สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน ที่ช่วยให้การเรียนภาษาของคุณเป็นเรื่องง่าย และสนุกสนานนั่นก็คือ Duolingo เมื่อเปิดแอปขึ้นมาคุณจะพบกับหน้าหลักที่มีเส้นทางการเรียนรู้ที่ชัดเจนเลือกภาษาที่คุณต้องการเรียนเช่นภาษาอังกฤษ พร้อมตั้งเวลาว่างในแต่ละวันแล้ว เริ่มต้นการเรียนรู้ได้ทันทีครับ ในแต่ละบทเรียนคุณจะได้ฝึกทั้งการฟังพูด
T. Hello.
Goodbye.
อ่านและเขียนผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย
Water.
เช่น
Thank you.
การจับคู่คำศัพท์การแปลประโยค และการออกเสียง นอกจากนี้ยังมีระบบการติดตามความก้าวหน้า เช่นคะแนน XP การแข่งขันในลีก และการรักษาสถิติการเรียนเพื่อกระตุ้นให้คุณเรียนอย่างต่อเนื่อง นอกจาก Duolingo แล้วยังมีแอปเรียนภาษาอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีก 2 ตัวค่ะได้แก่ Babbel และ Rosetta Stone Babbel จะเน้นบทเรียนสนทนาเป็นเรื่องราวจริงเหมาะกับผู้ที่ต้องการฝึกพูดเพื่อการสื่อสารจริงต้องสมัครสมาชิกแต่ได้บทเรียนเป็นขั้นตอนชัดเจน ส่วน Rosetta Stone ใช้วิธี Immersion คือเรียนภาษาผ่านภาษาเป้าหมาย โดยตรงเหมาะกับผู้ที่ต้องการเรียนภาษาแบบเข้มข้น ค่าใช้จ่ายสูงแต่ช่วยให้เข้าใจภาษาลึกขึ้น สรุปง่ายๆ คือถ้าอยากเรียนแบบสนุก และเริ่มต้นง่ายเลือก Duolingo แต่ถ้าอยากฝึกพูดจริง ๆ เลือก Babbel ส่วนใครที่อยากเรียนแบบเข้มข้น และลึกสุดๆ Rosetta Stone จะตอบโจทย์มากกว่าครับ สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหาวิธีการเรียนภาษาที่ทั้งสนุก และมีประสิทธิภาพ Duolingo คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดครับ